เปลี่ยนฟิลเตอร์ธรรมดาให้กลายเป็นฟิลเตอร์แม่เหล็กง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆด้วยตัวนี้เลยครับ มันคือ Kase Armour Holder Kit ครับเพื่อนๆ ทีนี้มันทำงานยังไง ง่ายแค่ไหนอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับ สำหรับวิธีเปลี่ยนก็ง่ายมากครับ เพื่อนๆไม่ว่าจะมีตัวฟิลเตอร์อะไรก็ได้นะครับ แบรนด์ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น NiSi นะครับ หรือว่าจะเป็น Lee Filter นะครับ หรือว่าแบรนด์อะไรก็ได้นะครับในตลาดที่ขนาดความหนามาตรฐานคือ 2 มิลเนี่ย เราสามารถใส่ตัว holder frame แบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งมันเป็น holder frame แบบแม่เหล็ก ในชุด kit ที่ว่าเนี่ยมันจะให้มา 2 ตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับใส่ ND 1 ชิ้น และกับใส่สำหรับตัว GND 1 ชิ้นนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับเขาจะให้ตัวสกรูมานะครับ เราแค่ไขสกรูนะครับที่เป็นหัวน็อตนะครับเข้ากับตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยครับ เพื่อปลดคลายล็อกออกนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเอาฟิลเตอร์กระจกธรรมดาเลยครับ มาใส่ที่ด้านในของตัว holder frame แบบนี้ครับ จากนั้นกดล็อกเข้าไปเหมือนเดิมครับ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถแปลงฟิลเตอร์ธรรมดา ให้กลายเป็นฟิลเตอร์แม่เหล็กได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูอย่างง่ายๆนะครับ ตัวนี้คือตัว Laowa 15 มิล f2 นะครับ ซึ่งหน้าฟิลเตอร์ขนาดอยู่ที่ 72 มิลนะครับ ซึ่งตัวอะแดปเตอร์ในการแปลงในการใช้งานเนี่ย ทางตัวเคสเขาให้มาหมดแล้วนะครับ ซึ่งตัว 72 เนี่ยเขาจะแปลงไปเป็นอยู่ที่ 82 นะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ผมก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ผมใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ตัว magnetic adapter นะครับ แปลงจากหน้า 82 ที่เราแปลงไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้กลายเป็น 95 นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้ตัวหน้าเลนส์ของเรากลายเป็นแม่เหล็กครับเพื่อนๆ ก็แค่ใส่เข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยครับ ต้องบอกว่ามันมีขนาดที่บางมากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ข้อดีของตัวเคสเขาเลยนะครับ มันเป็น holder ที่มีขนาดที่บางสุดตอนนี้นะครับ จากที่ผมเช็คดูนะครับ เราสามารถใส่ตัว holder frame แค่นี้เพื่อนๆ บางมาก แค่นี้นะครับ พร้อมกับตัว CPL ที่สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เลยครับ แบบนี้ครับ นี่ ผมใส่ CPL แม่เหล็กที่มีอยู่ในชุดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะสามารถหมุนได้เลยครับ ตัว CPL สำหรับตัดแสงนะครับ หมุนที่ด้านหน้าแบบนี้ได้เลยครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นอยู่ใน holder เลยนะครับ จากนั้นง่ายนิดเดียวครับ ผมก็แค่ใส่เข้าไปที่ด้านหน้านี้ครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ holder แม่เหล็กแล้วนะครับ ซึ่งมีขนาดบางมาก จากนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถเอาตัวฟิลเตอร์กระจกที่เราใส่ตัวเฟรมแม่เหล็กไปแล้วแบบนี้นะครับ ติดเข้าไปที่ด้านหน้าของตัว holder ได้เลยครับ ง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนใช้ ND ก็ติดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเพื่อนๆมีตัว GND ก็ติดเข้าไปซ้อนเข้าไปอีกก็ได้ครับ แบบนี้เลยครับ เขายังมีปุ่มล็อกมาให้นะครับ ซึ่งปุ่มล็อกเนี้ยมันช่วยล็อกการขยับขึ้นลงของตัวแม่เหล็กตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆในการจัดเฟรมหรือองค์ประกอบภาพนั่นเองครับ นอกจากนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ใช้งานตัวนี้แล้วนะครับ เราสามารถเอาตัวแม่เหล็กตรงนี้ออกได้นะครับ ส่วนฝาแดงๆตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือตัว holder cap นั่นเองครับ แต่ว่าประโยชน์มันคืออะไร เพื่อนๆใส่แบบนี้ มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะตรงนี้มันสี่เหลี่ยมถูกไหมครับ แต่นี่เป็นวงกลม จริง ๆ แล้วเขาออกแบบมาอย่างนี้ครับ ด้วยความที่ตัว holder เนี่ยก็สามารถใส่ CPL ไว้ข้างในได้ ในการใช้งานร่วมกับแผ่น GND และแผ่น ND แบบ square ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ล่ะ เราเอาออกมานะครับ อันนี้ถือเป็นข้อดีของเคสเลยนะครับ พอเราออกมาแบบนี้ ตัวนี้ยังมีตัวนี้อยู่ถูกไหมครับ CPL อยู่ เราถอด CPL ออกมาครับเพื่อนๆ ถอด CPL ออกมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับเป็นแผ่นวงกลมแบบนี้ เราใส่เข้าไปที่ด้านหน้าเลยครับเพื่อนๆ นี่ จากนั้นเพื่อนๆก็ง่ายมากครับ ถ้าเรากลัวว่าแผ่นมันจะแตกหรือกระแทกอะไร เราสามารถใส่ holder cap แบบนี้เข้าไปได้ครับ แค่นี้เองครับ มันจะช่วยปกป้องทั้งตัวเลนส์เราและตัวฟิลเตอร์ CPL ของเราที่อยู่ด้านหน้าเลยครับ ถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับตัวชุดที่เป็นนี่ Kase Armour Holder Kit นะครับ ซึ่งเปลี่ยนฟิลเตอร์กระจกธรรมดาให้กลายเป็นฟิลเตอร์แม่เหล็ก ง่ายนิดเดียวครับ